กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมดสุขุสุคนเนาะจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนวันนี้น้องทูนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดหมกปลา ปลากระพงนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องเป็นเนื้อล้วนๆเลยจ้า ช่วงนี้ก็มีแต่ปลากระพงนะจ้าพี่น้อง หลังจากแกงไปวันนี้ก็มาเฮ็ดหมกต่อนะจ้าพี่น้องว่าสิเป็นจังไดก็ มาชมน้ำน้องทูนเด้อจ้าที่สองมาแล้วจ้าพี่น้อง เป็นลูกเป็นชงในวันนี้ <laughs> หมกปลากันเลย หมกปลาจะตายน้องทูนจ้ะ อืมเขาน่าจะเอาถึงลง
ใบตองมันหมดเหมือนกัน
ลุ่มด้วยจ้ะพี่น้อง โอ้ได้เลยจ้ะพี่น้องงกสอง
เฮ้ย
อันรสรา สวยงามตามท้องเรื่อง หมกแหลกหัวหมกช่องยิ้ม หมกช่องยิ้มเปื่อยๆจ้ะพี่น้อง
คิดเลย
เป็นอย่างอร่อยก็พอละแซน
นะ
ลูกโดดนี่ใส่ลายอยู่บ่
ปิดกัน
ก็จะเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเสียมัดมือ อ่ะลูกโดดใส่นี่นะ ยังจะ
ใช้ใบตองก่อนเป็น
โอ้ยไม่ต้องขาดเลย งานข้าวแล้ว ใส่ปลาไหลไปป่ะ เอาจ้ะพี่น้องมกสองจงมา
คนเอาไม่ได้คน
ได้อยู่จ้ะพี่น้องมกนี้ได้อยู่ นานๆเฮ็ดทีก็จังซี่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาไม่กินแคลกันมาหักซ้ายหักขวาจ้ะ เอ๊ะ ทำไมกันแล้วกันนะ มกน้องทุนกับมกเอ๋ยเป็นกสิแตกต่างกันเด้อจ้ะพี่น้องชนน้องมกเอ๋ยเป็นกสิมกตั้งมกน้องทุนกับมกนอนจ้ะพี่น้อง ต่างกันจ้ะพี่น้องถนัดไผถนัดมันจ้ะพี่น้อง
นอนหัวไม้เข็มขัดขัดบ่ได้
มกนอน หมายถึงว่าอ่าน้องน้องทุนคัดแบบคัดนอนนะจ๊ะพี่น้อง คัดตั้งคัดแบบใดเบิ้งคัดตั้งได้บ่ น้องทุนเป็นคนถนัดคัดตั้งนั่นเอง
อ่ะ
เบิ้งคัดตั้ง
เงินจะเอาเสียเป็น
เบิ้งไปได้เก็บไปได้ นี่น่าจะพี่น้องมกเอ้ยเพิ่น <laughs> เอ้ยงามขนาดมกน้องทุนก็ได้เท่ากันเด้เออมกหน่อยมกใหญ่เด้ มกแบบนี้มกแบบมีขาดทุนเนาะ
ไปตองก็ขาด อะไร เป็นบางอย่างนะไปตองนิดหน่อย
ใส่ ใส่บะร้ายเนาะบ่ได้ใส่ข้าวคั่วนะแซ่บเลย ที่จริงอะคนที่นับเนาะพี่น้องแต่ว่ามกกินเองเนี่ยพี่น้องก็ต้องนับ อยากใส่ทำได้ก็ใส่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดมกหน่อยยกใหญ่ก็มกไปโหลด มกกินเองนะจ๊ะบ่ได้มกขายนั่นเอง ถ้ามกขายเขาจะนับตอนมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องหมกตั้งน้ำทุนกับหมกเป็นคือกันนี่หมกแหลกเด้อนี่นี่
ถึงจะเล็กแต่ก็แน่นหนา
มันเป็นอะไร
ไฟดังตุ้งติง เธอ
อาจจะ ใช่ โอ้นึกว่านุ่มไหมเนี่ยสุดท้ายก็ไม่นุ่ม ยากมากมาก
หน่อยเนี่ยได้เลย
โอ้ยหลายตอนแทะบ่ไหวนี่ ออกก่อนจ้ะพี่น้อง หลายตอนหลาย สำหรับคนที่มักเนาะบางทีก็อยากกินนิดเดียวก็ห้ามมกนิดเดียวแบบเนี้ยนะ เข้าใจปะ เข้าใจความหมายปะ คนมักแบบมักมกใหญ่ก็ดึกมกใหญ่แบบนี้นะ ก็เลยจัดให้มกน้อยมกใหญ่ไปเลย
ใส่ซ้ำตอน
สามตอนก็มกน้อย สี่ตอนก็มกใหญ่ น้องทูนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องตอนเฮ็ดอันนะนี่มกน้อยจ้ะพี่น้องอันนี้ ตอนเฮ็ดเครื่องย่างแบบนี้นะ มันใส่เวลาหลายโพดก็เลยบ่ได้เฮ็ด ให้เบิ่งเลย มกมก มกแรกเปลี่ยนใหม่จ้ะพี่น้อง
เดี๋ยว
ใบตองหมดละ บ่ใบตองจะมาจะบอก
จะเอาอันน้อยออกไปนะคะ
เอาตัดซะ น่าจะเป็นจะลงใบตอง
ไปเลย
พี่อาจจะดีกว่า
จะกินจะชุด กินกว่า
เอาใหม่ได้จ้ะพี่น้องมกนี่ มกนี่บ่ได้เรื่องจ้ะพี่น้อง มกแรกก็พังเลย ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ ขอเริ่มใหม่นะคะ เชื่อ มกมันนี่บ่ ไอ้ชิ้นอันนั้นมันนี่บ่
อืม
เจ็บคอแล้วจะขึ้นไปนอนเลย มกแรกมาเห็ดใหม่เบิ่งมันจะเป็นจะได้มกนี่ บอกนะว่านกมกผิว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 
มกเจ็ดก็จะได้กิน
โอ๊ยหน่อยกันเนาะ เอาหน่อยหน่อยหน่อยจะได้งาม
กินเลยมัน
ใหม่มันบ่ดีพอพี่น้อง อืม โอ้ย เริ่มใหม่ก็ยังกิเลสเหมือนเดิมพี่น้องเฮ้ยโอ้ยสั่งมันเลยพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองอ่ะ โอโอเคนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้น้องทูนกะหนึ่งปลาเป็นทีสุกเรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะพี่น้องกะมาเบิ่งว่าเป็นจังใดจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง มากินหมกปลากระพงน้ำน้องทูนเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆจ้า คลิปนี้น้องทูนก็ขอฝากไว้สำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า